ทุกความสำเร็จล้วนมีร่องรอยเสมอ
กว่า ห้า ปี บนเส้นทางสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของผู้ชายคนนี้
ทั้งช่วงเวลาที่ดังเป็นพลุแตกและช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับเรื่องท้าทาย
แต่เรื่องราวความสำเร็จในวันนี้คงไม่สำคัญไปกว่าเรื่องราวในวันวาน
ก้าวแรกของผู้กองเบ้นซ์เริ่มต้นยังไง ทุกเรื่องราวของความปรารถนาดีที่พร้อมจะส่งต่อ
เราจะมาแกะรอยเรื่องราวเส้นทางสู่ความสำเร็จที่ถูกเก็บซ่อนอย่างยาวนานแบบเป็นขั้นเป็นตอน
พร้อมทั้งร่วมปลุกพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณในแบบที่คุณก็ไม่เคยรู้มาก่อน นอกจากแนวทางการสร้างตัวตนของผู้กองเบ้นซ์เราจะมาเรียนรู้เครื่องมือการตลาดออนไลน์ที่ทรงพลังที่สุดในยุคนี้ นั่นคือการตัดต่อวิดีโอ โดยครูพี่ออฟจะทำให้การตัดต่อวิดีโอของคุณไม่ใช่เรื่องของนักตัดต่อวิดีโออีกต่อไป แต่จะเป็นเรื่องของทุกๆคนที่อยากเติบโตบนโลกออนไลน์
หลายๆคนน่ะกังวลว่าเฮ้ยการที่จะมาต้องเอ่อเรียนรู้เรื่องการตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากเป็นเรื่องไกลตัวเป็นเรื่องต้องเสียเวลาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้การตัดต่อวิดีโอเนี่ยมันถูกออกแบบให้มันกระชับแล้วก็ให้มันสำเร็จรูปมากยิ่งขึ้นและผมเองเนี่ยจะเอาความสำเร็จรูปเหล่านี้มาย่อยมาเรียบเรียงให้มันยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่สมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าคุณจะผัดกะเพราสักจานเนี่ยคุณต้องมีหมูมีกะเพรามีพริกมีกระทะมีข้าว อุปกรณ์หรือว่าส่วนผสมเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้มันมีเป็นเฮ้ยกะเพราข้าวกล่องแบบเป็น frozen ไว้คุณมีหนึ่งกล่องแล้วคุณยัดใส่ไมโครเวฟปุ๊บสามนาทีคุณกินได้เลยพร้อมเสิร์ฟนี่แหละการตัดต่อวิดีโอทุกวันนี้จากผมเองก็เลยทำให้มันเหมือนเป็นอาหาร frozen food ที่คุณ กินได้ง่ายๆ
แรกๆเราก็กลัวๆนะคะ แบบเรียนไปเนี่ยก็ทำไม่ได้อยู่ดี แต่พอมาได้เรียนจริงๆแล้วเนี่ยเฮ้ยก็ทำได้นี่นะมันไม่ยากอย่างที่คิดเลย เนื้อหาที่ครูพี่ออฟสอนนะคะ ก็เหมาะสำหรับมือใหม่มาก ใครที่เป็นมือใหม่นะคะมาเลยค่ะ เหมาะสมที่สุด
ถ้าจะถามว่าการตัดต่อวิดีโอเนี่ยสามารถหาเรียนผ่าน YouTube ได้ไหม คือจริงๆก็ได้นะคะ แต่คือมันจะเสียเวลา เพราะว่าเราจะต้องใช้เวลานะในการหาช่องทางแล้วก็หา channel ที่แบบเออสอนตรงจริงๆ แล้วก็บางทีเนื้อหาทั้งหมดที่เราเรียนไปจาก YouTube เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ใช้ทั้งหมด ก็คือจะเสียเวลาเนาะก็ใครอยากจะศึกษาอย่างเงี้ยก็ลองคลำทางไปลองแบบเออศึกษาไปเรื่อยๆ แต่สำหรับคนที่แบบอยากจะประหยัดเวลานะจะมองว่าเราไปหาคนที่เขาแบบถนัดด้านนี้เป็นคนที่รู้จริงด้านนี้เลยดีกว่ามันง่ายกว่านะคะ ก็ลูกจันก็ไปเรียนกับครูพี่ออฟมา ซึ่งบอกเลยว่าคือเนื้อหาเนี่ยแน่นมากแล้วก็เป็นเนื้อหาที่แบบว่าใช้ได้จริงๆแล้วก็ใช้ทำมาหากินได้ ทุกคนคือแบบเรียนจบปุ๊บก็ตัดต่อทำเงินได้จริงๆนะคะ
นอกจากในคลาสนี้นะครับเราจะได้เจอกับผู้กองเบ้นตัวเป็นๆแล้วนะครับเรายังจะได้เรียนรู้นะครับจาก เรียกว่านักธุรกิจวัยใสคนหนึ่งนั่นเองนะครับที่เขาเนี่ยก็ใช้พลังโซเชียลนี่แหละนะครับในการสร้างเจ็ดหลักต่อเดือนนะครับเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือน้องสิรินะครับผู้ก่อตั้งหรือว่า founder ของ SIRI Care Center นั่นเอง
จากประสบการณ์ที่ทำธุรกิจมานานกว่า สิบ ปี สิริได้พบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของในโซนของธุรกิจความงามนะคะไปไม่ได้ หรือต้องมีการยุติลง สิริเองนะคะก็เกือบจะเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน ทีมงานเราทุกคนนะคะองค์กรเราทั้งหมดอ่ะทุกคนมีแบบมีโซเชียลอยู่ในมือนั้นทุกคนจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันลุกขึ้นมา ทำสื่อออนไลน์ร่วมกัน
คลาสนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับหรือคนที่อยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากจะทำธุรกิจบนโลกออนไลน์นะครับหรือคนที่อยากจะเป็นตัวจริงบนโลกออนไลน์ครับเจ้าของธุรกิจนะครับที่อยากจะเพิ่มทักษะเพิ่ม skill ให้กับทีมงานของคุณนะครับคลาสนี้เหมาะกับคุณที่สุดละ
ปกติคอร์สเรียนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาท แต่คุณคือผู้โชคดีที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ คุณจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพียง สี่พันเก้าร้อย และอีก ห้าสิบ บาท แต่ยังไม่พอ ถ้าคุณสมัครก่อน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ คุณจะได้จ่ายเพียง สามพันเก้าร้อย และอีก เก้าสิบ บาท เท่านั้นเองจ้า
มาเริ่มต้นเรียนรู้ VDO content คอนเทนต์ที่ทรงพลังที่สุดไปกับพี่ออ
และมาร่วมปลุกพลังไปกับสิริและผู้กองเบนซ์
พวกเราพร้อมแล้วคุณพร้อมหรือยัง?
เราพร้อมแล้วคุณพร้อมหรือยัง